สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะจ๊ะ วันนี้จะมากินตำขนมจีน ทำมั่วๆ กักตัวค่ะ กักตัวสองเดือน วันนี้ครบสองเดือนพอดี อยู่มอสโคค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร วันนี้ตำขนมจีน ตำเท่าที่มีนะคะ ขนมจีนกินกับมีหมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็แรดิชแรดิชก็จะหมดละ แล้วก็ผักสลัดนิดนึง มาจ้า มากินด้วยกัน อืม อร่อยอยู่เด้กักตัวจะสองเดือนแล้ว ออกไปไหนก็ไม่ได้กลัวตำรวจ ที่จริงก็ออกไปได้แหละ แต่ไม่อยากออก ออกไปก็ห้านาที ฝนตก เดี๋ยวก็ฝนตก แดดออก สลับกันจ้ะ ก็เลยอยู่บ้านดีกว่า วันนี้ก็เลยมาลองอัดคลิปกินดูอืม เผ็ดอยู่จ้ะ ใส่พริกแห้งหกเม็ดเองอืม ผักไม่มี ไปห้างก็มีแต่ผักเหี่ยวๆให้พี่อ้วนซื้อผัก พี่อ้วนก็ซื้อแต่แตงกวากับมะเขือเทศมา จ้าจะทำอะไรกินโอ้ยเผ็ด ตำพริกแห้ง เอามาจากบ้าน ใส่พริกแค่หกเม็ดเผ็ดเผ็ด จะกินหมดไหมนี่ ไฟยึดเงา เผ็ดจ้ะ เผ็ดมาก มาจะมาต่อจ้ะ โอ้ยเผ็ดมากใส่พริกแค่หกเม็ดเอง ไปตายแล้ว ต้องใส่รอบหน้าต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ ใส่น้ำตาลแค่ช้อนชาเดียว อยากกินเผ็ดๆ ตำแล้วก็กินไม่ได้ ที่อื่นไวรัสเป็นไงมั่งน้อ อยู่ อยู่รัสเซียจะสองเดือนละ ไม่ให้ออกจากบ้านจ้ะ ถ้าออกก็จะต้องมี e-pass ทำไม่เป็นหรอก พี่อ้วนทำให้ อืม อร่อยอยู่จ้ะ เดี๋ยวให้ ไวรัสหาย ถ้าหา ซื้อผักได้ จะหาผักมาให้เยอะกว่านี้จ้ะ อันนี้ไม่มีผัก ว่าไม่มีก็กินไม่หมด กลัวตำแตงไม่หมดจ้ะ กินวันแรก วันแรกกินให้ดูกินไม่หมด ตายอายตายเลย เก้านาทีละ แป๊บเดียว เหลือนิดเดียวจ้ะ เดี๋ยวจะกินให้หมด วันนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว กินไปเผ็ดไปพริกหกเม็ด เดี๋ยวรอบหน้า จะมาแก้ตัวใหม่ อันนี้ อี พี หนึ่งนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จากมอสโคจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ